เปิดบ้าน10ล้านหญิงรฐาสร้างให้แม่น้อยโพงาม บอกเลยกตัญญูสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่กตัญญูสุดๆสำหรับหญิงรฐาหรือยาย่าหญิง ลูกสาวคนสวยของแม่น้อยโพงาม ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ทั้งสวยและรวยมาก แถมกตัญญูสุดๆ เธอขึ้นชื่อเรื่องการขยันทำงาน เก็บหอมรอมริบ จนสามารถสร้างบ้านให้แม่น้อยโพงาม และเป็นรางวัลชีวิตของตนเองอีกด้วย ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดบ้านของสาวหญิงรฐาที่สร้างให้แม่น้อยโพงาม ในราคา 10 ล้านบาท บอกเลยว่าร่มรื่นน่าอยู่มาก โดยสาวหญิงรฐาเล่าว่าสวนหย่อมหน้าบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เพราะคุณแม่น้อยเป็นคนชอบปลูกดอกกุหลาบมาก ส่วนการตกแต่งภายในและภายนอก รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ ตนให้แม่น้อยเป็นผู้ดูแลทุกอย่าง เห็นแม่น้อยทำอะไรแล้วมีความสุข ตนก็มีความสุขไปด้วย เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราตามไปดูภาพภายในบ้านของสาวยาย่าหญิงกันเลยค่ะ